อาจารย์ครับ ผมมีปัญหาอยากจะถามอาจารย์หน่อยครับ
อ๋อได้สิงั้นเรามานั่งคุยกันตรงนี้นะ
ครับ
ครับ
อาจารย์คือว่า ผมมักจะ เวลาที่ผมอาบน้ำละหมาดนะฮะแล้วบางทีเรากินอาหารที่มันไม่ เหมาะกับท้องตัวเองเนี่ยแล้วตอนที่เราจะอาบน้ำละหมาดซึ่งไม่มีอาการอะไรแต่ว่า พอตอนที่เราไปอาบน้ำละหมาดปุ๊บ บางทีมันกระทันหัน ทำให้เรารู้สึกว่าเราปวดท้อง
อืม อืม
บางครั้งอยากจะผายลมเนี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
อาบไปถึงหัวละ
ครับ
มันปวดท้องขึ้นมาก็เลยคิดว่า ต่อให้เราอาบต่อเนี่ยเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องกลับมาอาบใหม่
อืมอืม
ก็ให้ปล่อยตรงนั้นเลยทิ้งเนียดตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็
อืมอืม ครับครับ ครับ
ผายเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็ไปเนียดใหม่ละหมาดใหม่ ไปเนียดอาบน้ำละหมาดใหม่
ครับ
ผมก็เลยแบบรู้สึกว่า มันทำให้บางทีเรารู้สึกแย่
อืม
รู้สึกว่า เราทำถูกหรือเปล่า
อืม
แล้วผู้รู้เขามีการให้คำแนะนำไว้ยังไงก็เลยอยากจะเอาปัญหาเนี่ยมาถามอาจารย์
ครับก็ทำดีแล้วเป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าเป็นคำถามที่บางคนเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ค่อยกล้าถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับสิ่งแรกเนี่ยที่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายักบะลุลลอฮุศอลาตัน นะ บิฆอยริตอฮูรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับการละหมาดยกเว้นจะต้องมีความสะอาดนั่นก็คือจะต้องมีน้ำละหมาดก่อน
ครับ
ทีนี้ดังนั้นเนี่ยการทำน้ำละหมาดเนี่ยจึงถือว่าเป็นประตูแรกแห่งการที่เรานั้นจะต้องทำการละหมาดนะครับแล้วอย่างที่น้องอิบราฮิมเข้าใจเนี่ย ถูกแล้วนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจากทวารหนักหรือทวารเบา นะครับไม่ว่าจะเป็นการผายลมไม่ว่าจะเป็นถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เสียน้ำละหมาดนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาในขณะที่เรามีกำลังทำน้ำละหมาดอยู่เรามีความต้องการที่จะหรือว่าเรามี เขาเรียกว่ามีอาการในการที่จะต้องผายลมออกมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เราผายลมออกมาเลย เพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราทำเสร็จไปแล้วผายลม ออกมามันก็ต้องกลับไปทำน้ำละหมาดใหม่อีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่เป็นปัญหาใดทั้งสิ้นในขณะที่เรา แม้กระทั่งในเรื่องของการละหมาดเองเนี่ยถ้าหากว่า เราปวดท้องขึ้นมากระทันหันหรือว่าปวดปัสสาวะขึ้นมากระทันหันในขณะนั้นซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีอาการเหล่านี้แต่มันเกิดขึ้นกลางละหมาดจริงๆแล้วซุนนะห์ให้ออกมาเลย เพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้ การละหมาดของเราหรือการทำอิบาดะห์ของเรานั้นเนี่ยมันมีความกังวล
ครับ
เช่นเดียวกับการทำน้ำละหมาดหากว่าเราทำไปจนกระทั่งถึงแม้ว่าคุณล้างเท้าไปข้างขวาข้างนึงแล้วแต่คุณอยากจะ
ครับ
ผายลมขึ้นมาเนี่ยก็ผายลมออกมาซะไม่เป็นไรแล้วก็เนียดในการทำน้ำละหมาดใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะบาปหรือเปล่าทำน้ำละหมาด ได้กลางทางแล้ว ต้องมาผายลมอะไรเงี้ย ไม่มีสิ่งที่จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาโทษในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
คือในความกังวลของผมเนี่ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันสมควรทำไหมแทนที่เราจะอดทน
อืม
อาบให้หมดต่อให้จะอาบใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็แค่อดทนอาบให้ครบก่อน
อืม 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 อ่า
แล้วค่อยผาย
อืม
อันนี้คือประเด็นที่ผมตั้งข้อสงสัยหรือว่าผมอยากจะรู้ว่า
ก็ไม่เป็นไรไม่ปล่อยไปเลยดีกว่าปล่อยไปเลยดีกว่า
ปล่อยไปได้เลยหรือว่าปล่อยไปเลยนะฮะ โอเค
นะครับเพราะว่าการกั้นอึกั้นฉี่หรือว่ากั้นการผายลมเนี่ยนะครับมันก็จะมีโทษกับร่างกายพื้นฐานของศาสนาเนี่ยก็คือเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่บังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดเว้นแต่เขานั้นจะมีความสามารถในการปฏิบัตินะครับ อย่างในกรณีของเราเนี่ยมันเป็นกรณีอาจจะเป็นบางครั้งบางคราวแต่บางทีของคนที่มีอายุ ผู้สูงอายุคนชราอย่างเงี้ยเรื่องของลมเรื่องของอะไรเนี่ยจะมีมาตลอดคำถามนี้ก็อยากจะให้กับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรคนที่ มีอาการเหล่านี้บางคนถึงกับการเป็นโรคด้วยซ้ำไปนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้เพื่อที่ให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่วันนี้มาให้ความรู้นะครับยาซากุมุลลอฮุคอยรอน
ได้ครับครับวะยากุมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์